อุตสาหกรรมกีวีที่เหมยเซียน ตั้งแต่การทำฟาร์มจนถึงการแปรรูป มีการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตร ช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูกกีวีที่มณฑลส่านซี
这个产业
เหมยเซียนในส่านซีมีกีวีกว่า
高质量发展。
20 สายพันธุ์ครอบคลุมกีวีเกือบครึ่งหนึ่งที่มีอยู่ในจีน
过去的10年，他们用手
กว่าจะได้กีวีคุณภาพแต่ละพันธุ์นักวิจัยมีการศึกษามากว่า
无损测量仪就可以作物，
10 ปีก
这就是梅县
ีวีบางพันธุ์มีสีแดงจะมีรสชาติเข้มข้น
采摘的标准。其实，在梅县，
บางพันธุ์สามารถเก็บรักษาได้นาน
我给大家介绍一下
บางพันธุ์อุดมไปด้วยวิตามินซี
它的营养价值
โดยเกษตรกรที่เหมยเซียนใช้เทคโนโลยีการตรวจวัดปริมาณน้ำตาลและคุณค่าทางโภชนาการในผลกีวีเพื่อให้ได้มาตรฐานการเก็บเกี่ยว
和含量，两个毛花获得在实施大家的收入超过1 万元，可以
การพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง มีห่วงโซ่อุตสาหกรรมตามมาตรฐานและเครือข่ายการค้า
鸡蛋。
ช่วยทำให้อุตสาหกรรมกีวีของเหมยเซียนแข็งแกร่ง นอกจากขายในประเทศแล้ว เกษตรกรยังพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับส่งออกไปประเทศต่างๆในอาเซียน ตะวันออกกลางและอเมริกาเหนือ มูลค่าการส่งออกกีวีของที่นี่เพิ่มขึ้นกว่า 6 เท่า จากพันล้านหยวนหรือ 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็น 6,000 ล้านหยวน หรือเกือบ 900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ